สวัสดีครับผม เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆ นะครับผม ช่วงนี้อากาศเย็น นอนตื่นสายทุกวันเลยนะครับผม ตอนนี้ 7 โมงกว่าแล้วนะ 7 โมงกว่าแล้ว โอ้ เสบียงของเรา หญ้าหมดแล้ว ดีที่ต้นสับปะรดมาส่งนะ ฝนตกติดต่อกัน ไปตัดหญ้ายากนะ อ้อยเหลือแค่นี้เอง <laughs> อ้อยเหลือแค่นี้เองนะครับ โอ้โห นอนช่วงนี้นอนหลับสบายนะเด็กๆ ตื่นสายทุกวันเลยนะครับผม ไม่ว่าแม่กับลูกดู นอนหันก้นให้กัน แม่เตยก็หลับสนิทเลย นี่ ไปดูเต้าโอบ เต้าโอบนอนแลบลิ้น แมงวันจะบินเข้าปากเหรอโอบเอ้ย <laughs> แมงวันจะบินเข้าปากเหรอลูก นอนแลบลิ้นอ่องต้องอยู่เนาะ <laughs> เอ้ย นอนเอาเนื้อเอาหนัง ดูบิดขี้เกียจ ดูบิดขี้เกียจ ได้ยินเสียงพ่อเอาบิดขี้เกียจ บิดขี้เกียจ บิดขี้เกียจแล้วหลับต่อ นี่สไตล์โอบบุญ ไม่ใช่ว่าบิดขี้เกียจลืมตามาดูพ่อแล้วตื่นนะ ไม่ ไม่ อันนั้นไม่ใช่ บิดขี้เกียจแล้วก็นอนต่อครับ <laughs> เป็นลูกช้างที่แบบนอนขี้เซาที่สุดในสามโลกแล้วนะโอบ รู้ปะ รู้ไหมลูกว่าโอบบุญ ตัวเองเนี่ยนอนเป็นช้างที่นอนขี้เซาที่สุดในสามโลกแล้วนะตัวเองเนี่ย <laughs> บิดขี้เกียจลืมตามาดูพ่อแล้วก็หลับต่อ เทวดาโอบเอ้ย นอนไปลูก <laughs> นอนไป นอนไปจะได้โตไวๆ